โอ้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี พี่ที่น้องๆชาว YouTube ทุกคนครับ พามาดูครับ สุสานรถเกี่ยว โอ้ นี่ครับสุสานรถเกี่ยวเลยได้นี่ มาดูโซ่แมคโครหน่อย เจ๊ก็บอกอยู่ข้างในนี่โอ้ ให้ตายสิ มันรุ่นไหนวะเนี่ย200นี่ เฮ้ย ฝา ข้าง มักไฟ เจอของดีซะแล้วพี่น้อง กระบอกก็มี นี่ไง โอ้ แจ๋ว กระบอกปั๊มเพ มักไฟ200ครับคันนี้ครับ มอเตอร์ ชุดเพ ใช้ได้ไหมเนาะนี่เนาะ มีอะไรที่น่าซื้อไปใช้บ้างไหมเนี่ย <laughs> ช่วยบอกผมทีดิ มีตัวไหนที่ผมจะซื้อไปใส่รถผมได้บ้าง อาร์ม โอ้ไม่อาร์มนี่ผ่านสงครามมาเยอะเลยดู อาร์มนี่ดามมาเยอะเลยเห็นไหม ตัวนี้ไม่ได้ครับไม่เอาไม่เอา ถ้าจะได้ก็เป็นกระบอกนี่แหละพวกกระบอกนี่ ใช้ได้อยู่ ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้ก็แตกแล้วนี่ตัวนี้ใช้ได้เลยนี่ นี่ ฝาข้าง ตัวนี้ฝาข้าง ฝั่งนี่ครับฝั่ง ปั๊มฝั่งปั๊ม แล้วปั๊มใช้ได้ไหมวะ โอ้ยทำไมถอดไว้เนี่ย ตายแล้ว เอ้า นี่มันน้องพรหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนยังเลย <coughs> เหมือนมากเลยตูดมันสั้นๆไหม ไปดูข้างในกันต่อ อู้ ยังมีอีกเยอะเลย อู้ทำไมเกมไม่ตัดขายวะเนี่ย พวกปงพวกปั๊มไหม นี่ โอ้ ภาษีก็มีเว้ย แมคโครก็มีนี่ กาตู้ อู้ ตายสิ มีอะไรให้ซื้อได้บ้างวะนี่มา นี่ปั๊มแฝด อีตันหรือว่าไดกินครับเนี่ย นี่รถหกล้อไหม ไหนโซ่แกว่ามีโซ่อยู่ตรงไหน ฮะ โซ่แมคโครอ่ะ โอ้ได้ที่เลี้ยงวัวดีเนาะ โอ้ ไหนวะ แกว่ามีโซ่อยู่ตรงไหนวะ ก็ไม่เห็นมีวะ มีแต่รถเกรดนี่ เห็นมีเลย โอ้บัตรโดยสาร นี่รถอะไรเนี่ย ปวดเนียวปวดเนียว ช่วงล่างโอ้โห ตัวนี้เป็นตัวเดินแมคโครเลยครับ ตัวเดินแมคโครเลยนี่ ไฮดัสหรือเปล่า สปอกเก็ต สู้พวก 10 HT ไม่ได้หรอกพวกนี้ ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ 10 HT ดีกว่า พวกนี้มัน เป็นระบบเฟือง3ก้อนหรือเปล่าวะ มันต้องมาลองดูครับว่ามันดังหรือไม่ดัง เนี่ย ใครที่จะเดินเสียนะครับมาดูได้ครับอยู่นี่ครับมีครับนี่ มาซื้อไปเลยนี่เอาไปใส่แมคโครได้ เป็นตัวเดินแมคโครได้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์โทรครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลย นี่ สนใจก็โทรมาได้ครับ ตามนี้เลยครับ ยังไม่เสร็จอีก โอ้โหตัดแบบนี้เลย 2,500 คุ้มเลย ได้ไปทั้งพ่อเลย ไปที่ทำไมลาเจียง อาเจียง ไอตัวนี้ถ้าเราทำใหม่ก็กี่บาท
โอ้
เกลียวมันอะ
เรือมันก็นู่นแหละ หลายพัน
เฉพาะเกลียวนะ ใช่ไหม ได้
มันใบละ100บอกมันมีอยู่
ใบละ100ป่ะ
ใบร้อยแล้วเพลาอีก
เราอีก
ค่าทำอีก
เนาะ ตกไป 2,000 กันเนาะ
โอ้ย2,000 กว่า
ใช่ไหม โอ้ นู่นครับเบอร์โทรครับ ทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์ อันนั้นรถเกี่ยวทำไม่ใช้มันนะ
ขายเหมือนกัน ขายตามสภาพ
เหรอ ทำยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จขายก่อน
โอ้ รุ่นไหน ยอดเลยครับ โทรศัพท์ตก เดี๋ยวพาไปดูก่อนรถเกี่ยวแก อยู่ข้างใน ขายตามสภาพมันสัน โอ้ยข้างนอกมันร้อนแท้ โอ้รถเล็กตัวนี้ เนี่ย ทำไม่ขายป่ะเจ๊
ก็หนูขายแค่75,000เองพี่
นี่นะ
จ้ะเอาไปต่อไฟเจริญสินให้พี่อ่ะ
แค่นี้นะ
เนี่ยเท่าที่เห็นนี่แหละทั้งหมดนี่แหละ
75,000
ใช่เฉพาะช่วงล่างเอาไปได้เลย
อ๋อ
แต่นี้ให้ไปทั้งหมด
ให้ไปทั้งหมดเลย โอ้ 75,000ช่วงล่างอะไรวะ อุ้มแทงข้าง แทงข้างครับ โอ้ คืออยู่ดีล่ะ นี่ไปเกี่ยวแถวบ้านกวดไหม สุดจัดเลย เฮ้ยแต่ทำไมดูเหมือนปากมันเบี้ยวๆยังไงไม่รู้วะ ฝั่งนี้เหมือนมันต่ำกว่า เรื่องหน้ากากเขาอะ 75,000ครับทุกท่าน ใครสนใจเอาไปปั้นต่อครับ ไปเกี่ยวหน้าลมนี่แข่งกับคูโบต้าสบายเลย นี่ ทำอีกหมดไม่กี่บาทแล้วนี่ ตีไปเลย ช่วงล่างพวกโซ่พวกอะไร ประมาณ100,000 100,000โรลเลอร์โอ้ หมดอยู่ประมาณ อีกสัก200,000ป่ะ เครื่องอีกดี พวกเครื่องพวกอะไรอีก โอ้หลายอยู่หลายอยู่หมดหลายอยู่ <coughs> เครื่องสูบมัน เจ๋วเลย
ตรงนี้มันเป็นเหล็กทั้งคันเนาะ
ฮะ
มันเป็นเหล็กทั้งคันน่ะ
เลดทั้งคัน
ใช่จ้ะ ดูแต่ถังน้ำมันซิมันก็เลทแล้วน่ะ ช่วงล่าง
ไปซื้อมาอย่างงี้ป่ะ
ใช่หนูซื้อมาอย่างเงี้ยหนูก็ว่าจะไปต่อเนาะแต่ว่าต่อมันก็อย่างว่านั่นแหละ ช่างก็ไม่ทำให้
อ๋อ
หนูก็เลยไปลากมาแทน
อ๋อ
สภาพมันก็ สมกับราคาถูกไหมมันถูกมากเลยเนาะ75,000น่ะ
75,000มันเหมาะกับพวกหน้าลมเนาะ เนี่ย
มันเป็นของ อยู่วิชาญน่ะวิเชียรน่ะ
นี่รถเล็กเลยเนาะ
ยารถเล็กมันดีกว่ามันเหมือนไทยนิวเนาะตูดมันน่ะเขาทำตูดเหมือนไทยนิวเจริญน่ะ
ไปเกี่ยวดำนาตรงไหนที่ลมๆนี่ไปสบายเลย ตามพวกคูโบต้า <coughs> นี่ ใครที่เป็นนักปั้นรถเกี่ยวครับ ต้องลองดูครับนี่ ถ้าคนที่เก่งปั้นรถเกี่ยวนี่ไม่ยากเลย แป๊บเดียว ได้ใช้แน่นอนครับ โอ้ ของที่จะซื้อไปแปลงนี่เยอะแยะเลย ถ้าเรารู้จักคิดรู้จักเอาไปทำนี่ เยอะมาก ไพแมคโคร
ไม่เคยเห็นไหม
เห็นอยู่
เปิดดูถูกแล้ว
เอ้าทำไมไม่ตัดออกมาไว้เนี่ย คันนั้นอ่ะ
มันไม่มีลูกน้องนะพี่
200อ่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการก็ไปเอาทางนู้นเลยก็ได้ไม่ยาก
อ๋อ
ไม่มีลูกน้องนะร้านหนูนะ
ครับ ทำเองเลย
ทำเองเลย
นุ่นตัวเดินแมคโคร 120ด้วยนะ
ตัวนั้น
ใช้ได้ไหม ฮะ
ไหน
นี่ตัวเดิน เนี่ย โอ้แกะแล้วตัวนี้
หรือว่า
แกะไปแล้ว
ต้องดูข้างในต้องเปิดดูเนาะ
ไฮดาร์ทครับ
ต้องเปิดดูได้
<coughs>
บาง ปั๊มมอเตอร์คนเดินกับที่ร้านมอเตอร์
หรอ
ยังไม่เคยเข้าเนาะ
ที่ไหนครับ
ดูปั๊มน้ำมัน
ยังครับ อ๋ออยู่นู่นก็มีอีก เยอะแยะเลย ของ ปั๊ม หายังพี่
เอาเคียงนู่นเคียงนี่ครับมันเคียงนั่นมันบ่ได้กัน
มันบ่ได้ติ อันนี้นี่ 7D นี่
หัวลากก็มี
ฮะ
หัวลาก
หัวลาก ขายเท่าไหร่นั่นนะ
หัวลากขาย450,000
เดี๋ยวไปดูหัวลากหน่อยไป